สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน คุณครูเหมียววรัญญาแสงน้ำนะคะ ขอต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้เราจะมาพบกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 วัสดุและสสาร เรื่องการนำสมบัติของวัสดุไปใช้ประโยชน์กันค่ะ
วัสดุที่แตกต่างกันจะมีสมบัติแตกต่างกัน ประโยชน์ในการใช้งานทั้งในด้านความแข็ง ความยืดหยุ่น การนำความร้อน การนำไฟฟ้าก็แตกต่างกันนะคะ เรามาดูเรื่องแรก การนำสมบัติด้านความแข็งของวัสดุไปใช้ประโยชน์กันค่ะ เหล็กใช้ทำมีดหั่นผัก หั่นเนื้อได้ เพราะเหล็กมีความแข็งมากกว่าผักและเนื้อ ใช้เพชรทำเครื่องมือตัดกระจกได้ เพราะเพชรมีความแข็งมากกว่ากระจก หินใช้ในการก่อสร้างปราสาทในสมัยก่อน เช่น ปราสาทหินพิมาย การนำสมบัติด้านความยืดหยุ่นของวัสดุไปใช้ประโยชน์ ใช้ทำของใช้ เช่น ยางยืดใช้ทำขอบกางเกง ยางใช้รัดของ ใช้ทำเป็นของเล่น เช่น เส้นเอ็น ใช้ขึงทำไม้เทนนิสหรือไม้แบดมินตัน การนำสมบัติด้านการนำความร้อนของวัสดุไปใช้ประโยชน์ ภาชนะที่ใช้ในการหุงต้ม เช่น หม้อหุงข้าว หรือตัวกระทะ ที่ต้องการให้ความร้อนส่งผ่านไปยังอาหารที่ปรุงได้รวดเร็ว จะทำด้วยโลหะ สแตนเลส หรืออลูมิเนียม แต่ส่วนด้ามจับ ภาชนะหรือหูหิ้วจะเป็นวัสดุประเภทไม้หรือพลาสติก ซึ่งเป็นฉนวนความร้อน พื้นของเตารีดจะทำด้วยโลหะที่จะนำความร้อนไปสู่ผ้าที่ต้องการรีด แต่มือจับเตารีดจะทำด้วยพลาสติก ซึ่งเป็นฉนวนความร้อน การนำสมบัติด้านการนำไฟฟ้าของวัสดุไปใช้ประโยชน์ ทองแดงเป็นตัวนำไฟฟ้า ยางหรือพลาสติกหุ้มเป็นฉนวนกันไฟฟ้าใช้ทำสายไฟ ด้านความสว่าง ใช้ทำหลอดไฟ และเครื่องใช้ไฟฟ้า ใช้ทำหม้อปิ้งย่าง เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน เมื่อเราจะทำของเล่นของใช้ จึงจำเป็นต้องคำนึงถึงสมบัติของวัสดุนั้น ว่าเหมาะสมกับการใช้งาน หรือไม่อย่างไร เพื่อความสะดวกปลอดภัยกับการใช้งาน และใช้งานได้ยาวนานนะคะ ต่อไปให้นักเรียนทำใบงานที่คุณครูได้ส่งไฟล์ไปให้ ลงในสมุด เสร็จแล้วนักเรียนถ่ายรูปส่งคุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูเหมียวขอลาไปก่อน แล้วมาเรียนกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ